เจ้าอาวาสวัดหนองขุ่น รองเจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบที่เคารพอย่างสูงครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ธรรมะสวัสดีพี่ๆน้องๆสามเณรทุกๆรูป กระผมชื่อสามเณรชูชนะภูมิเศษ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้กระผมจะได้มากล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันแม่แห่งชาติวันแม่แห่งชาติ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ ใครคนหนึ่งรักเราเท่าชีวิต ใครคนหนึ่งคอยคิดคอยห่วงหา ใครคนหนึ่งมีใจที่เมตตา นี่ละหนาคือแม่แท้ใช่ใคร แม้วันใดใจเรานั้นมีทุกข์ ท่านก็คอยหาสุขนำมาให้ ท่านคอยคิดถึงเราอย่างห่วงใย แม่นั้นไซมีคุณสุดนภา ทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาย่อมมีแม่ ทุกคนบนโลกใบนี้เกิดมาย่อมมีผู้ให้กำเนิดนั่นก็คือแม่ จะเชื้อชาติใดภาษาอะไรศาสนาไหนจะร่ำรวยหรือยากจนคำว่าแม่ก็เป็นคำแรกที่ลูกทุกคนได้เปล่งออกมายามที่เริ่มหัดพูด และเป็นคำแรกที่แม่นั้นรอคอยที่อยากได้ยินเช่นเดียวกัน แม่คำสั้นๆแต่มีความหมายยิ่งใหญ่มหาศาล เป็นคำที่ประเสริฐด้วยพระคุณอย่างล้นเหลือ ไม่มีคำใดในโลกนี้ ที่มีความหมายมากมายอย่างคำว่าแม่ เพราะกว่าจะให้กำเนิดลูกสักคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย เก้าเดือนที่ต้องคอยทนุถนอมคอยดูแลเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง ทำทุกอย่างอย่างระมัดระวังตลอดเวลาเพื่อให้ลูกน้อยแข็งแรงและปลอดภัย เป็นบุคคลคนเดียวที่มีความอดทนสูงกับการรอคอยที่ยาวนาน กว่าจะกลายเป็นผู้ให้กำเนิด กำเนิดสิ่งมหัศจรรย์ที่พระเจ้าประทานลงมาที่เรียกว่าลูก เพื่อมาเต็มเติมเต็มในส่วนของครอบครัวให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ในวันที่เด็กคนหนึ่งได้มีโอกาสลืมตาดูโลก ใครคนหนึ่งกลับต้องอยู่บนความเป็นความตาย กับความเจ็บปวดหนักหนาสาหัสจนแทบขาดใจ เพื่อให้กำเนิดลูกน้อยของตัวเอง หวังเพียงแค่ให้ลูกน้อยปลอดภัยก็สุขใจ เพราะแม่คือผู้ให้ ให้ความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น ความเอาใจใส่ ความปลอดภัย ความผูกพัน ความปรารถนาดี ให้ในสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถให้ได้อย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มะลิหอมน้อมวางข้างข้างตัก กลุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยร้อยจากใจ เป็นมาลัยกราบแม่พร้อมน้อมบูชา กี่พระคุณจากใครอื่นนับหมื่นแสน อาจทนแทนเลยเปรียบเทียบคุณค่า กี่พระคุณหนึ่งหยดน้ำนมมารดา ทั้งสามภพจบล่าหาเทียมทัน ลูกไม่อาจเอ่ยแสดงแถลงถ้อย หรือเรียงร้อยพจนามาเสกสรร เพื่อบรรยายพระคุณนี้ที่อนันต์ จึงตั้งมั่นกตัญญูตาตลอดไป หนึ่งคำรักลูกรักแม่แม้ค่าน้อย ต่างเพชรพลอยตีราคาค่ามิได้ แต่แม่จ๋ารักที่หนึ่งของหัวใจ มิใช่ใครลูกรักแม่แน่นิรันดร์ ขอบคุณค่ะ